เนี่ยวางเรียงกันนี่ เกิดหน่วยนี่ว่า อุ้ย บักพริก เขาจะ
มาเด้อ ผู้ใดอยากฟังลำ มีงาน เฮามีงานวันที่
ที่ 1
วันที่ 1 ครับ เริ่มจากวันที่ 1 ช่วงนี้ก็ตามมา บ่ได้ว่าตามมาตรการดอก แต่ว่าตามสถานการณ์ไปก่อนว่า งานใดเล่นได้ก็เล่นจั่งซี้แหมครับ
บ่เล่นตู้ข่อยก็สิมาขายตำบักหุ่งนี่แหละพี่น้อง ไม่แนวอื่นดอก
ผู้ใดอยากฟัง ผู้ใดอยากฟังลำก็ต้องซื้อตำบักหุ่งก่อน
มาฟังซื้อบ่ได้ มาฟัง ของฟรีไม่มีในโลกนะคะ มาอุดหนุนตู้ข่อยนี่เด้อพี่น้อง
คันมันเป็นหน่วยเราก็สิดีใจเติบอยู่ดอก
ข่อยบ่เคยเฮ็ดเด้
ของมาใส่รูปเก่าโลดเนาะ
ฮะ
รูปตำบักหุ่ง ใส่ของเฮาโลดเนาะ
เออ
เอามาแปะ
เมนู ให้เขาเจ้าเบิ่ง เอาโลด บ่เป็นหยังดอก อันใดที่เฮามีเฮาก็
ซื้อมา
เป็นการประหยัด เฮาก็เอากันเก่านั่นล่ะ
รูปส้มตำ
เออ แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดเพิ่มมันที่คือเฮาว่าล่ะ เฮาเมื่อใดเฮานั่น เฮาก็ถ่ายรูปก่อนจังซี้แหน่ ประมาณ ตำมันนั่น ตำมันนี่ ตำ เทื่อเฮานั่นเฮาก็ดัดแปลงไปว่า